เก็บมะขามเปียกกันเด้อค่ะ เตรียมถุงเตรียมหยังมาแล้วค่ะ จะแพ็คไว้ จะแพ็คไว้เป็นถุงถุง แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ ยามเราใส่เราก็เอามาถุงเดียว เอาใส่แต่พอกินเนี่ยค่ะ เอามาใส่ตั้งแต่พอประมาณ กรอกถุงเลยค่ะ ถุงละสองปั้น ตอนนี้แกะเม็ดบ่ทันแล้วก็มีเด้ค่ะ แกะเม็ดบ่ทันแล้วก็มี แต่ว่าตอนนี้ก็เอาเท่าที่เอาได้ซะก่อน เก็บใส่ตู้เย็นไว้ก่อน เพราะฉะนั้นเขาจะดำไหมค่ะ ถ้าเราบ่เก็บในตู้เย็นเขาจะดำ นี่แล้วก็มัดถุงไว้เลยค่ะ มัดถุงไว้ อ้าว เสียงอะไร เสียงทีวีเหรอลูก มัดถุงไว้ เก็บใส่ในถุงใหญ่เข้า <coughs> ตู้เย็นค่ะ
ยายทำอะไร
ยายเก็บมะขามเปียกลูก เก็บมะขามเปียก
เอาไว้ทำ
มัดเอาไว้ไม่ให้ลมเข้า
เอาเอาจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
เก็บไว้กินนานๆนะลูก เก็บไว้กินโน่น ปีหน้าเนี่ยใส่ต้มใส่แกงใส่ส้มตำใส่ตำถั่วนี่อร่อยนะคะทุกคน ใส่ส้มตำใส่อะไรได้หมด มะขามเปียกมีประโยชน์ หรือไม่เอาไปขัดผิวก็ได้นะลูก เอาไปขัดผิวผิวก็งามด้วยค่ะ แต่ว่าถ้าห้าวบอนแกะเม็ดออกเนาะค่ะ เม็ดเขาน่าจะเป็นมอด รู้จักมอดปะค่ะ ตัวน้อยที่เจาะเม็ดมะขาม พอได้เขาเจาะเข้าไปในเม็ดมะขามก็จะเฮ็ดให้อะ <coughs> มะขามนี่เนื้อเสียไหมค่ะ ก็เลยต้องเก็บไว้ กระเทาะ เอ้ย แกะเม็ดออกก่อนค่ะ ทำอย่างสะอาดเลยค่ะ เราทำเอง ถ้าไปซื้อเพิ่นเนาะ ปั้นละสิบบาทได้นิดเดียว ดำๆพร้อมไหมค่ะ ดำบ่รู้ว่าเป็นหยังคือดำ บัดเวลาเราเก็บเขาก็บ่ดำเด้ค่ะ ว่าเราจะแพ็คไว้บ่ให้เขาไอ้นี่ ไม่ให้เขาได้ถูกลมถูกน้ำค่ะ แพ็คไว้แบบนี้ เวลากินก็เอามาทีละ ทีละห่อทีละห่อไหมค่ะ มีผู้ใดอยากได้นำบ่ อยากกินนำบ่มะขาม มะขามเปรี้ยว มะขามเปรี้ยว กัดแกะเม็ดเรียบร้อย นั่นนะคะ แกะเม็ดเรียบร้อยแล้วก็แพ็คไว้ในถุง เป็นวิธีการถนอมอาหารอย่างหนึ่งเนาะค่ะ เวลาเราจะกินเราก็หยิบถุงนั้นมาเลยค่ะ แต่ถ้าเราเอาถุงใหญ่ๆมาแพ็คเนาะ เสร็จเร็วค่ะ แต่ว่าหากว่า เวลาเราใส่บ่สะดวก ยกมาเบิดถุงเอาออกมาจากตู้เย็น เที่ยวเข้าเที่ยวออกจะเฮ็ดให้เขาดำไหมค่ะ เฮ็ดให้เขาดำ ก็เลยเป็นว่า เรา บ่สะดวก เฮ็ดให้เสียของได้ค่ะ ถ้าเฮ็ดเป็นแพ็คจั่งซี้แล้ว พี่น้องมาก็ฝากได้ค่ะ จะฝากจักห่อจักห่อก็ได้ หรือว่าจะแบ่งไปกินที่ไหนก็ได้ค่ะ แต่ว่าอย่าให้อากาศเข้าเด้อค่ะ อากาศเข้าเขาก็จะดำ เวลาเราเอามาใส่ก็สิสะดวกไหมคะห่อน้อยๆเก็บในตู้เย็นก็เก็บง่ายเพราะว่าน้อยๆป้อนข้าวเจียนั่นเจียนี่แล้วก็แล้ว นี่คือความสะดวกของเราเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เด้อค่ะ บอกว่าท่านแล้วปานใดก็สินั่งกรอกต่อค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ นี่ค่ะผลผลิตที่ได้ค่ะ